สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบครบรสที่หว้ากอประจวบคีรีขันธ์
ที่เดียวเที่ยวได้ทั้งหอดูดาว ดูปลาและชมธรรมชาติค่ะ ไปดูกันเลย
และนี่นะคะก็เป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นป้ายบอกทุกๆเหตุการณ์นะคะ
เหตุการณ์สำคัญในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่ เหตุการณ์สำคัญมีตั้งแต่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง พศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ค่ะ
นี่นะคะเป็นกำเนิดชื่อเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมืองนี้ชื่อว่าเมืองบางนางลม หรือเมืองนารัง หลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า เมืองนารังได้ร้างไป จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
ทรงโปรดเกล้าตั้งเมืองบางนางลมที่ปากคลองบางลมบางนางลมนะคะ แต่ที่ดินไม่เหมาะสมแก่การเพาะปลูก จึงย้ายที่ว่าการเมืองไปตั้งที่เมืองกุย
ค่ะก็จะเป็นหุ่นราชหุ่นขี้ผึ้งของรัชกาลที่สี่ค่ะ รัชกาลที่สี่นะคะ ยังเคยคำนวณสุริยุปราคาแม่นยำที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ
นี่ก็จะเป็นแบบจำลองปรากฏการณ์ดาวพุธผ่านหน้าดวงอาทิตย์นะคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบจำลองส่องกล้องมองดาว มีทั้งสุริยุปราคาเต็มดวง จันทรุปราคาเต็มดวง และดาวหางโดนาติค่ะ
เดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอ
เราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมเปิดประตูสู่ห้วงอวกาศกันค่ะ
นี่นะคะก็คือภายในของห้วงอวกาศค่ะ
ก็เป็นศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงจังหวัดสุโขทัย เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จารึกถึงพระปรีชาสามารถด้านดาราศาสตร์ของพญาลิไท ที่ทรงปรับปรุงแก้ไขศักราชจนสามารถประกอบเป็นปฏิทินสำเร็จรูปได้ค่ะ
เมื่อกี้เราก็พาทุกคนไปชมประวัติภายในของหอดูดาวมาแล้วนะคะ และเราก็กำลังจะพาทุกคนไปดูปลาที่ฝั่งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ
ถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอแล้วนะคะ
เราจะพาไปดูข้างในกันค่ะว่าเราจะเจออะไรกันบ้างค่ะไปดูกันเลย
จากขุนเขาสู่สายน้ำ นี่ก็คือภายในของขุนเขาสู่สายน้ำค่ะ
ก็จะมีปลาเวียน ปลากาดำ แล้วก็ปลาพวงหินนะคะ
ก็จะเป็นเหล่าปลาน้ำจืดนะคะ ก็มีปลาน้ำจืดที่ไม่มีเกล็ดของไทยค่ะ ที่สองนะคะก็จะเป็นปลาน้ำจืดที่มีเกล็ดของไทยสามนะคะจะเป็นปลาน้ำจืดของไทยที่ใกล้สูญพันธุ์ค่ะเดี๋ยวจะไปดูอันที่สี่แล้วก็อันที่ห้ากันค่ะนะคะก็จะเป็นปลาที่มีอวัยวะพิเศษช่วยหายใจค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นปลาน้ำจืดสวยงามค่ะ
และอันนี้เขาก็จะเป็นระบบนิเวศป่าชายเลนค่ะ มีลิง ลิง มีลิงด้วย ลิง ลิง ก็จะเป็นระบบนิเวศหาดหินและทรายนะคะ
นี่นะคะก็เป็นระบบนิเวศแนวปะการัง ก็จะมีปะการัง การกินอาหาร ความสำคัญของปะการัง ผลกระทบต่อแนวปะการัง และสุดท้ายสัตว์ที่อยู่อาศัยแนวปะการังค่ะ
เป็นปะการังที่สวยมากทุกคน
และนี่นะคะเราก็จะพาไปเปิดโลกใต้ทะเลนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าอุโมงค์ปลานั่นเองค่ะ ไปดูกันเลย
มีปลาหลากหลายชนิดมาก มีปลาฉลามด้วย
และนี่นะคะก็จะเป็นปลาการ์ตูนนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ทะเลฐานม่วงนะคะ
ห้ามจับห้ามเคาะเดี๋ยวน้องตกใจ
และนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของน้องปลากระเบนนะคะ ป้ายบอกอยู่นะคะว่าห้ามจับสัตว์น้ำค่ะ และนี่นะคะเราก็ถึงอุโมงค์ใต้น้ำแล้วนะคะ แล้วก็จะมีป้ายบอกข้างๆว่ารอบการแสดงนักประดาน้ำตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ของทุกวันนะคะ และนี่นะคะก็จะมีปลาฉลาม ปลากระเบน แล้วก็ปลาโลมันนะคะ แล้วก็ปลาสร้อยนกเขานะคะ
และระหว่างทางก็จะมีป้ายเตือนด้วยนะคะ
จะเป็นร้านค้าสวัสดิการค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายของฝากนะคะ สามารถแวะมาชมแวะมาซื้อได้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ แล้วก็มาถึงจุดเที่ยวจุดที่สองแล้วค่ะ
เรานัดเพื่อนมาหนึ่งทุ่มแต่เพื่อนมาสองทุ่ม
เย็นของเราไม่เท่ากันค่ะ
นี่นะคะก็คือจุดแลนด์มาร์คใหม่ของบ้านชุมชนคลองวานค่ะ ไปดูกันเลย สถานนี้นะคะก็จะมีที่นั่งให้เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ค่ะคือเป็นร้านอาหารในชุมชนคลองวานนะคะ มาแวะชมแวะทานกันได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศรอบๆของแลนด์มาร์คใหม่ของเรานะคะ
การพาเที่ยวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย